ก็ยืนดูกันแบบดูเขาแถลงค่ะ ดิฉันพยายามเก็บอาการนะ <laughs> พยายามเก็บอาการ ตอนที่เขาแถลงแล้วเขาก็พูดไล่อะไรไปเราก็ยืนดูไม่พูดแล้วก็ ดูดกาแฟไปง่วงไงง่วงก็มากินกาแฟไง FC ซื้อให้กินแล้วก็กินกินกาแฟไป ก็อ้อบอกว่าจะไปกินกาแฟถูกไหมแล้วเดี๋ยวแจ้งร้านกาแฟข้างปอทนะคะเดี๋ยวดิฉันเอา อะไรนะ บัตรคิวไปคืน <laughs> ไปเอาอีกตัวบัตรคิวเขามา ใครไม่รู้มายัดใส่มือกูกูก็เอากลับใส่กระเป๋าไปด้วย แล้วดูว่า พวกอ้อยืนขนาดเนี้ย เขาไม่ได้เก่งแบบเอ้ยเวลาที่เขาแบบ ไม่ได้มีพวกเราตรงเนี้ยเขาจะพูดแจ่นมาก ยิ่งมหาหมีมานี่ยิ่งไปไม่เป็นเลยคนนี้ เขาพูดถึง
อ่าเช็คละ
นะคะพูดถึงเนี่ยเอกสาร
ว่าแล้ว
ที่เซ็นรับรองเนี่ยโดยสำนักพุทธ ไม่ใช่มติมหาเถรสมาคม บัตรคิวเลขอะไร ไม่รู้
เลขหกเลขหก
เลข6อีกแล้วไปเอาของเขามาเดี๋ยวเอาไปคืนเด้อฝากบอกร้านกาแฟข้างปอทด้วยเดี๋ยวดิฉันเอาไปคืนนะคะ วันนี้รีบไงไม่รู้ใครเอามายัดใส่มืออ้อ ชอบนะภาพเนี้ย คือ โคตรเท่อะ อ้อตัดมาคนเดียวเลย เอาดิ ถือแก้วกาแฟชอบชอบชอบ แถลงแก้ตัวไปก็ไม่ทราบหรอกค่ะเขาก็มีสิทธิ์แถลงแหละ เขาก็มีสิทธิ์แถลงของเขาแหละค่ะแต่การแถลงของเขานี่คือมันฟังแล้วมันแบบ คอมเมนต์ช่องแดงไม่ขึ้นอีกแล้ว แต่การแถลงของเขานี่คือมัน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นี้ สกรีนเป็นเสื้อรูปนี้ แล้วมีการอีกนะ มีการบัฟให้พระรูปหนึ่งโทรมาหาดร.อดิเทพผาทา เพื่อจะให้พูดคุยและดึงดร.อดิเทพไปอยู่ฝั่งตัวเองแต่ต้องให้ลงลายมือและอักษรว่าที่ผ่านมา นั่นนี่นู่นแล้วจะถอนแจ้งความให้ยังไม่ได้ถอนแจ้งความเลยยังไม่ได้แจ้งความเลย ชอบนักข่าวไล่ใช่ไหมมั่วไง เอาใครมาก็ไม่รู้ มาพูดถึงศาสนาอิสลาม เฮ้ยมันเป็นระดับชาตินะคะเรื่องนี้มันไม่ใช่ระดับเล็กๆเราอย่าไปพูดถึงศาสนาอื่นเลยค่ะ เรามาทำให้ศาสนาเราเนี่ย แข็งแรงก่อน อ้อเคยพูดเสมอว่าถ้าเป็นอิสลามนะแล้วคุณมีกลุ่มคนแบบนี้เอาศาสนาเขามาบิดเบือน บ่ทันได้ตื่นฮอตเซาค่ะแต่อยู่ลุมใด ถูกไหม ไม่รู้อยู่ลุมไหนค่ะบอกเลย แต่การที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณกำลังจะสร้างอะไรสร้างความแตกแยกอะไร เรื่องที่คุณพูดเนี่ย มันเป็นปัญหาระดับโลกค่ะ
คน
ถ้าไม่จริงๆเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากทุกคน มันไม่ได้เป็นคือมันเป็นแค่กลุ่ม คน คุณเอาทั้งหมดมาพูดไม่ได้ แต่การที่คุณพูดแบบนี้คนอิสลามเขาก็จะยิ่งเกลียดมึงเข้าไปด้วยไม่ใช่แต่คนไทยพุทธแล้วค่ะ ก็ดีอ่ะ สิ่งที่คุณทำวันนี้คุณพลาดมากคุณเอาใครก็ไม่รู้มาแถลงข่าว มั่วไปหมด ตีกินพื้นที่สื่อ นักข่าวจนไล่หนี
โอ้ พวก
มีไหมมาแถลงข่าวนักข่าวไล่หนีมีไหม
ฉันไม่ว่าทำอะไร
แล้วคุณมั่วซั่วไปหมดอ่ะ
เออไม่มีสมาธิเลย
ดึงศาสนาอื่นเข้ามามั่วไปหมดเลย
ไม่ได้เลย
ขอให้คนอิสลามเขาเห็นนะคะในสิ่งที่คนพวกนี้กำลังทำอยู่เนี่ย ต่อไปมันจะไม่ได้มีแต่คนไทยพูดอย่างเราที่ว่าไม่เอาลัทธิเชื่อมจิต
ที่สอง
ทำเคสมาเกือบ100 กว่าเคสไม่เคยเห็นนักข่าวไล่เคสนะ มีแต่สู่นี่แหละ
บอสมารับรักนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แรงมาก แรงมาก เออก็แหละถึงเจอ
อิสลามดูอยู่ คุณไม่ควรเอาเขามายุ่งเกี่ยวเลย
เอ เรื่องอะไรเอ่ยอ่ะ เขาหมายถึงว่าเขาชอบก่อนหน้านั้น
ใช่คุณมาสร้างความแตกแยก
แต่เขาอะไรเขาบอกว่า ถามว่าเขาว่าก็นั่นแหละ
คุณพูดประมาณว่าทำไมคนไทยพุทธไม่มาออกมาปกป้องสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่เนี่ย ทำไมจะต้องมาตีกันเอง จ้ะ เขาไม่ได้ตีกันเองค่ะ
รับไปเลย
เขากำลังปกป้อง
เขาไม่สนใจ
ศาสนา ไม่ให้คนเอาไปบิดเบือนแล้วมันเสื่อมลงทุกวันทุกวัน แต่คุณก็ไปลากศาสนาอื่นเข้ามาเกี่ยวเพื่ออะไร
มีคนที่มา ไม่รู้ พี่ไม่สบายเนี่ย อืม โอเคนะ ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ เรียนมาเยอะเขาแพ้เลย
ที่กลางเอกสารข้างหลังเหรอ เขาเอามา2 ครั้งแล้วเรื่องศาสนาอิสลามใช่ไหมคะ เนี่ยแหละ เขากำลังหาศัตรูเพิ่มก็ดีนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ ต้นอ้ออี้แทนคุณ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมไม่เคยเอาศาสนาอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อุ๊ยแต่งตัวด้วย
ช่องแดงคอมเมนต์ดูไม่ได้แล้วค่ะต้องดูอีกเครื่องหนึ่ง
อืม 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 อืม
อย่าลืมนะ ใครจะสั่งสร้อยสั่งยาดม นะคะ ออกแบบโดยเด็กคนหนึ่ง มึงไม่หาผลประโยชน์กับเด็กยังไงวะดูยังไงก็หาผลประโยชน์ ชัดๆ พยายามทำไม่ให้คนลืมไง ใช่มาแฉคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะ แฉคนที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วหนึ่งดึงศาสนาอิสลามมาแล้วหนึ่ง
คือแบบ พูดถึงไปอยู่ไปเรื่อย อืม อะไรไม่ได้พูดเลยว่าแอปพูดถึงตอนค่ะได้ฟังเขารู้เลยว่า
ไอ้คนที่เข้ามาแซะอ้อเนี่ย ไม่เหนื่อยเหรอคะ
แต่
อย่าพยายามเลยค่ะ
ไม่สามีไป คือ
แต่ถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณก็ทำไป อย่าทำเป็นมาพิมพ์มาพูดดีแล้วแซะเลย ไม่ได้ระคายเคืองผิวหนังดิฉันหรอกค่ะ
อืม
นี่เห็นยังเหนื่อยแทนเลย เอาเวลาไปนั่งไถฟีดดูอะไรนู่นน่ะ ถ้าไม่ชอบดิฉันก็ไม่ต้องดู ต้องให้ร้องไหม ต้องให้กรี๊ดไหม ทำเสียงสองไหม โอ๊ย อย่าเข้ามาด่าดิฉันเลยค่ะ ดิฉันรับไม่ไหวแล้ว รับไม่ไหว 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 เอาแบบนี้เหรอคะ ต้องการแบบนี้เหรอคะ เมื่อยเนาะสู่แต่ละมื้อนี่ ชอบผมสั้นขอบคุณมาก วันนี้ก็มีแต่คนชมแล้วเนาะ เดี๋ยวจะย้อมผมอีกแล้วเนี่ย ผมเริ่มสีแห้งอีกแล้วนะคะ ไปลงพื้นที่
อืม นะคะ
ต่อปากต่อคำกับทนายเรื่องมารยาท เขายังไม่เคยมีมารยาทกับใครเลย และไม่จำเป็นที่ฉันต้องมีมารยาทกับคนแบบนี้ ชอบพาดพิงดิฉันนอกเรื่องอะตลอดค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องเชื่อมจิตพูดไปเลยค่ะ นอกเรื่องกูก็สวนนะคะ ในศาลดิฉันก็สวนมาแล้วจ้ะ บอกเลย เดี๋ยววันที่15นะ วันที่25นะ ขึ้นศาลเสร็จเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คันปากมาก
อืม นะ
มองอ้อตากลับ อ้อมองตาตรงๆนี่แหละค่ะ ดิฉันก็มองตาตรงๆนะ ก็เหมือนผู้หญิงมองหน้ากันแบบ เอาดิ แม้แต่ตัวน้องเองก็จ้องหน้าอ้อแล้วก็ขยักคิ้วหลิ่วตา พอเขาอยู่กับกลุ่มคนหมู่มาก เขาก็จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอีก แต่ตอนที่เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาไม่มีอาการแบบนี้นะคะ เขาดูมีแววตาที่กลัวมากกว่า แต่อ้อจ้องเขาจนเขาละสายตาจนกลัว อยากมีบทไง อยากมีบทบาทได้จ้ะ เดี๋ยวทำให้มีบทบาท
รู้สึกยังไง
ยินดีค่ะ ไปช่วยหนองคายยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สุดท้ายเด็กก็ยังไม่ได้ที่เรียนนะ โฮมสคูลก็ยังไม่ได้เรียน จะกลับไปที่เก่าเขาก็ไม่รับ เพราะเดี๋ยวมีปัญหากับผู้ปกครองในโรงเรียนนะคะ พี่หนุ่มก็โดนเด็กยักคิ้วให้ค่ะ วันนี้ตอนพักเบรกพี่หนุ่มเล่าให้ฟังอย่างฮา แต่เอาพูดไม่ได้ ป้าพูดได้ไหม <laughs> ใช่ไหม ป้าพูดได้ไหมคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้
เขาเข้าไปวันใช่ไหม
ไม่หรอกก็ อย่าลืมว่าลูกคุณเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนมากกว่า ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นถูกไหม ออกแบบสร้อย อ๋อวันนี้คงจะเลื่อนตำแหน่งให้ที่นารูมาปะทะฝีปากกับต้นอ้อเหรอ แม่ถ้ากูไม่ติดพี่เปียกอยู่ตรงนั้นนะกูบอกเลยไฟแลบอะบอกเลย นักข่าวก็ตั้งกล้องรอเลย เอาแค่นั้นก็พอค่ะ เรื่องตรวจเด็กเนี่ยอ้อไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้แม้แต่พม.ก็พูดไม่ได้ อยู่ที่ศาลค่ะ
อืม
ป้าพูดได้ไหม ใช่ค่ะ เด็กยักคิ้วมากพี่หนุ่มก็ซัดให้เลย <laughs> ไม่หรอกบางทีแบบ ด้วยความที่พ่อแม่เขาไม่ยอมห้ามปรามลูกตัวเองแต่สนับสนุนด้วยซ้ำว่าให้ลูกทำแบบนี้แบบนี้
มาไปเลย
ใช่แค่บอกว่าต้องรักษาประมาณนั้น <laughs> อ้อก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นยังไง น่าจะไปตรวจแล้วค่ะพี่ FC สงขลาเดี๋ยวนะอ้อกลับมาจากอีสานวันนี้ พรุ่งนี้อ้อคงจะต้องขอนอนสัก1 วันเต็มๆก็ไม่ได้อีกอ่ะ วันที่22ไปรับรางวัล23รับรางวัลตอนเช้าตอนบ่ายออกรายการ24เดินทางไปสุราษฎร์25อยู่สุราษฎร์ กลับมา26มีเคสอีก2เคส FC สงขลา นารูหายไปคนนึง คนนั้นคงจะไม่มั่นหน้ามั่นโหนก เท่านารูคนนี้มั้งคะ พี่อ้อนิ้วโดนอะไร ทาลิปสติก พอดีว่าสั่ง tester มาลอง กำลังลอง test ว่า จะใช้สีแบบไหนจะใช้เนื้อลิปแบบไหน จะขายของไง ทำลิปแบรนด์ตัวเองไงคะ ก็เลยจะเลือกเนื้อสีว่าจะเอาสีเอาเนื้อแบบไหน มาทั้ง8คนนะคะ สีแบบไหนที่ทนวยทาได้ปากไม่ซีด ดูไม่ตื่นตระหนกตกใจ นะคะ อันนี้เนื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยเขาเพิ่งส่งมา สีนี้ออกส้มจ้ะ สีไหนทาแล้วหน้าไม่ซีด ปากไม่ซีดเหมือนคนตกใจก็มีนะ เนี่ย แพ็กเกจอย่างนี้ก็น่ารักดี นารีคนกลัวผลกระทบกับงานหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะพี่ แล้วพ่อก็อยากมีบทนะ
และครีมสี
พ่อก็อยากมีบทพูด มายืนใส่แว่นเท่ๆ เรื่องทำสร้อยทำจี้บอกว่าน้องว่าง แม่ก็รีบตัดบทกลัวเขาบอกว่าอ้าวลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอ อันนี้สีเบจมั้งทารองพื้นได้ แล้วกูสั่งอะไรมาวะเยอะแยะ สั่งตอนนี้สั่งของมาเทสอยู่ เขาก็จะเป็นแรปเตอร์ไง ยืนซื้อกันย่างเขามาเอา แล้วก็พวดพลาด ไม่นัดกันเหรอคะ น้องว่างอยู่ช่วงนี้แบบว่าแม่กับส่วนปั๊บเลย เออ The Matrix น้องว่างอยู่ค่ะ น้องว่างอยู่ครับช่วงนี้ แม่ไม่ได้ใส่แว่นค่ะ แต่แม่ไม่ได้พูด แม่ไม่ได้ปากดีเหมือนทุกครั้งอะ
นี่น่าจะ ยัง
ยังไม่จบหรอกค่ะ ตอนนี้ข่าวก็ อ๋อ บัตรชออน ฉันสั่งบัตรชออนมาเหรอวะ สั่งบัตรชออนมาด้วย แรปเตอร์ค่ะ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ อ๋อ ตาดำเหมือนใส่ เอาเธอคือแรงแท้ เธอคือว่าบาปเขา อุ๊ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ฉันไปสั่งอะไรมาวะ อุ๊ย บัตรชะออน อ๋อ จะทำเครื่องสำอางขายค่ะ อุ๊ย สีชมพูอ่ะ สวยอ่ะ
โอ้ย
สีลูกคุณหนู สีลูกพญานาคไม่มีนะคะ อันนี้สีลูกคุณหนูค่ะ